มาดูอีกเรื่องนึงแหมอันนี้มันเรื่องของเรื่องเนี่ยวันนี้มีรถชนกันรวดสี่คันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
สี่คันสาเหตุมาจากกรวยอันเดียวที่ตั้งอยู่ริมทางค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ไปดูที่เกิดเหตุหน่อยนะคะที่เกิดเหตุตรงนี้อ่ะคุณผู้ชมดู ที่คอสะพานข้ามสี่แยกสนามบิน นะคะถนนสายเอเชียที่อำเภอหาดใหญ่สงขลา อ่ะคุณผู้ชมคะนี่กล้องหน้ารถเขาบันทึกเอาไว้นะคะรถเนี่ยขับตามมาในเลนขวาทั้งหมดห้าคันด้วยกันรถบรรทุกรถกระบะสองคันรถบรรทุกห้องเย็นคันที่ห้าเป็นรถสิบล้อ
โอ้โฮ
แล้วพอถึงคอสะพานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะว่าคือช่างทาสีกำลังทาสีราวสะพานอยู่แล้วเวลาทาสีเขาวางกรวยเอาไว้ริมถนน
ค่ะ อืม
รถตามกันมาห้าคันใช่ไหมคะ
ค่ะ
คันแรกหักหลบกรวยคือเห็น
ค่ะ
หลบผ่านไปได้กระบะที่ตามมาคันที่สองมองไม่เห็นขับไปชนกรวย
ค่ะ
แล้วก็เบรกกระทันหันกระบะคันที่สามก็เลยต้องเบรกตามบรรทุกคันที่สี่พยายามหักหลบเกือบจะพ้นแต่สุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะรถสิบล้อที่ขับตามหลังมาเป็นคันที่ห้าเบรกไม่ทันพุ่งชนกระบะทั้งสองคันที่เบรกกระทันหันอยู่แล้วก็กระบะก็ไปชนท้ายรถบรรทุกห้องเย็น
อืม อืม
โอ้โหช่างทาสีกำลังทาสีอยู่
ช็อกเลย
หลบแทบไม่ทัน
ค่ะ โอ้โฮ แล้วสภาพ
เนี่ยค่ะ สภาพโอ้โหคือมัน กรวยอันเดียวอะ
ไม่น่าเชื่ออุ๊ยแล้ว
หลบกรวยอันเดียว
โอ้ นี่ฟาดนี่รถ
แล้วแบบรถมันตามมาติดๆด้วยความเร็วทั้งคู่ไงคะ
ยับเลยอะค่ะ
ตุ้ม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 เลยค่ะ
อืม
กระโดดหลบแทบจะเอาชีวิตไม่รอดหวุดหวิดค่ะคันนี้แต่ว่ารถเนี่ยเสียหายทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะคะหนักสุดก็คือรถกระบะนะกระเด็นไปชนติดกับเสาไฟฟ้าแล้วค้างอยู่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเสียหายทั้งคันมีคนเจ็บด้วยนะคะสามคนสามคนนี้เป็นพ่อแม่ลูกกันติดอยู่ในรถค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพที่เมืองควนลังก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะอันนี้ยังโชคดีที่บาดเจ็บไม่มากค่ะ
ค่ะ
แต่เจออย่างนี้เสียขวัญนะคะคือมันเกิดขึ้นเร็วมากอะหักหลบหักหลบแล้วเบรกคันหลังมาไม่เห็นชนตุ้มแล้วก็ชนต่อๆกัน
อืม คือทุกคนคิดว่าพ้นแล้ว และรอดแล้วไงคะ
ใช่ เนี่ยกรวยที่ล้มอยู่ตรงข้างหน้ารถเมื่อสักครู่นี้ค่ะอันเดียวจริงๆค่ะ
อืม